หก ราศีได้เงินก้อนโต ดวงดีส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดินทางมาถึง สอง เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว แน่นอนว่าเหล่าสายมูหลายคนคงไม่พลาดที่จะเช็คดวงก่อนสิ้นปี ว่าดวงชะตาไปทางทิศไหน ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ หก ราศีมีเกณฑ์ได้รับของขวัญเป็นเงินก้อนใหญ่ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ได้แก่ ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ดวงการเงินโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดี ในเดือนพฤศจิกายนนี้ มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ใหญ่ในรอบปี โชคลาภก็เด่น ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ผลงานที่ทำมาเริ่มเห็นผลสำเร็จ โดยเฉพาะสิ่งที่คาดหวังในใจ มีข่าวดี งานที่เกี่ยวกับออนไลน์และต่างประเทศ จะทำให้มีเงินก้อนเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน มีโอกาสดีๆเกี่ยวกับการได้รับรางวัล เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง จะมีโชคจากเรื่องงาน ได้รับมอบโบนัสพิเศษ มีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ ดวงได้งานใหญ่ สำเร็จสมหวัง ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ในช่วงปลายปี ดวงการเงินโคจรได้ตำแหน่งเกษตรแก่ดวง จะได้เงินก้อนใหญ่ในรอบปี ช่วงพฤศจิกายนถึงธันวาคม การลงทุนใหม่ๆสำเร็จ แถมบริวารนำทรัพย์ใหญ่มาให้ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ปลายปีดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดวงการเงินโคจรเดินหน้าอีกครั้ง ทำให้รายได้ดีขึ้น สิ่งที่ติดขัดจะเริ่มเห็นทางสว่าง แถมยังมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับธุรกิจ ได้ขยับขยายสักทีที่คาดไว้ รถ บ้าน ธุรกิจ การเดินทางไปต่างประเทศ ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวดวงการเงินโคจรเดินหน้า ส่งผลทำให้ราศีธนูมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ โบนัสก้อนโต และมีข่าวดีในสิ่งที่รอคอย การเปลี่ยนแปลงส่งผลดีแก่ดวงชะตา หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ